ว้าว
เฮ้ยเฮ้ยพี่ริกเขามี intro แล้วนะ อ้าวหรอขอดู intro หน่อยได้ไหม rik time
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะฮะกับ map All Star Tower Defense นะครับผม map ที่น้องๆทุกคนขอมาเยอะมากเลยนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นด่าน Story Mode Beginner Saga อุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ นี่มีเลเวล1เลเวล2อ๋อ นี่คือ โอ้โห มันเล่นไต่ไปได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ถามจริงเหรอเฮียมึงต้องกี่ EP เนี่ยกูถึงจะไต่หมดนี่ <laughs> ไอ้เฮียคือกูไม่ต้องไปเล่น Infinite Mode แล้วใช่ไหม ได้เลยน้อง วันนี้เราจะไปด่าน 2 เลยนะครับผม กด Start ไป โอเค เข้ามาสู่ตัวเกมนะครับผม ซึ่ง map ก็ยังน่าจะอ้างอิงจากตัวดราก้อนบอลนะครับผม ซึ่งฐานเราอยู่นี่นะฮะ ซึ่งจุดปล่อยตัวน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวผมจะใส่เป็นนารูโตะเลยแล้วกันนะใส่นารูโตะโอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้น่าจะคุ้มที่สุด ใส่ไปเลยนารูโตะเพื่อน แล้วเราก็อัปเกรดไปเลยนะฮะรอบนี้ไม่กดผิดแล้วนะฮะ ไม่กดขายแล้วนะครับผมแหมรอบที่แล้วปล่อยไก่ไปตัวเบลเลอร์เลย ซึ่ง damage ตอนนี้นารูโตะอยู่ที่ 17.55 นะฮะ ผมไปอัปเกรดเลเวลมันเป็นเลเวล36อ่ะมันก็น่าจะเก่งที่สุดในตัวกูแล้วป่ะไอ้เหี้ยโอ้ยอันนี้มี 15 wave เหมือนกันนะครับผมมาได้หัวปลาหมึกแน่โดนตีทีเดียวตายเอาสิครับมาโท นารูโตะผมเนี่ยมันเอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้นารูโตะผมแบบว่า เจตจำนงแห่งไฟมันฮึกเหิมว่ามันอยากจะใส่เหลือเกินนะตอนเนี้ยในหัวปลาหมึกเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้แล้วฮะอุ้ยอุ้ยตัวนี้ถึกหน่อยตัวนี้ถึกหน่อยแต่ตังเราเดี๋ยวพี่สร้างอีกตัวหนึ่ง <laughs> ไอ้ห่าอย่าเพิ่งมัวพร่ำนะครับผมเดี๋ยวเรารออัปเกรดนารูโตะตัวนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับผมให้มันเป็นแพ็คคู่นะฮะ double ไง ใส่ไปเลยครับผมเรียบร้อยตำแหน่งต่อมาเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัว เรียกว่าเป็นโงกุลเลยแล้วกันนะครับผมโงกุลนี่มันวางตรงไหนได้วะวางตรงนี้ได้ไหมวางไม่ได้เนี่ยอ๋อยังมันต้องวางตรงนี้วะไอ้เหี้ยซึ่งมันวางตรงนี้มันดูจะยิงได้ไม่ค่อยคุ้มเลยนะจัดไปเลยโงกุลเรียกได้ว่าพี่โงกุลก็ตำนานจริงๆนะฮะนานจัดนะฮะไม่ยิงสักทีครับผมซึ่งไอ้โงกุลเนี่ย cooldown มันอยู่ที่10 วิเลยนะฮะแม่งโคตรนานนี่ผมวางโงกุล2ตัวเลยเนี่ยผมเพื่ออะไรก็ไม่รู้อุ้ยอุ้ยเมาส์แม่งเร็วมากเลยเนี่ยผมเดี๋ยวผมวางล็อกลีด้วยเลยแล้วกันนะครับผมล็อกลีใส่ไปตัวหนึ่งเฮ้ยมอนมันยังไม่ <laughs> มันยังเดินไม่พ้นปากประตูนี่เลยอะฮะจะไปเอาอะไรกับมันนะครับผมเดี๋ยวกูวางล็อกลีด้วยอีกตัวหนึ่งรอวางโอเควางไปครับผมล็อกลีฮะเฮ้ยด่าน2มึงต้องมีอะไรยากกว่าหน่อยนะจริงๆอะนะครับผมเอากู skip wave เลยฮะเพื่อความเร็วของเรานะครับผมซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมเพิ่มโตไปด้วยอะไอ้เหี้ยเอา6ตัวเลยนะจุดนี้ข้างหน้านะครับผมสลับฟันปลาเลยฮะนารูโตะนี่มาว่าโอ้โหเรียกได้ว่าด่านหน้าเราแข็งแกร่งมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะวางไอ้ตัวนี้ด้วยนะฮะซึ่งคือตัวอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนกอบลินนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรมันมีแบบกด skip ทีเดียว10ด่านเลยไหมฮะโอ้โหกด skip ทีเดียวได้มันไม่เร้าใจผมเลยอะครับอ่ะ skip มาพอดีนะครับผมจัดไปพี่โอเคเดี๋ยวผมอัปเกรดล็อกลีก่อนเลยแล้วกันนะผมเดี๋ยวตัว powerful มันมานะฮะเดี๋ยวจะโลกเหมือนเกมเมื่อกี้นะฮะคือเกมเมื่อกี้นี่กดขายตัวแทบไม่ทันกดขายตัวนะฮะแหมคิดดีไม่ได้เลยนะคำนี้กูต้องเล่นไปอีกกี่ EP วะถึงมันจะสนุกนะฮะน้องๆครับน้องๆช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันบอกเอ้ยมาแล้วว่ะตัว powerful มาแล้วว่ะเอ้ยนายโอ้ powerful แล้วไงอะครับมาตัวผมก็ยังเก่งอยู่ดีอะทำไมอะตอนนี้มีตังค์อยู่1,200นะครับเราซื้อเป็นตัวนี้นะครับผมตัวหนึ่งปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวกูกดให้มันหันหน้าผิดมันจะยิงให้ป่าวะอ๋อมันยิงให้นะโอเคมันหันเป็นนะฮะนะครับผมเดี๋ยวผมอัปเกรดนารูโตะก่อนเลยนะครับเพราะว่านารูโตะเราเป็นตัวที่น่าจะมีโอกาสทำ damage ได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็ใส่อาภรณ์ปีศาจให้มันไปตอนนี้ด่าน7นะครับทับ15นะครับผมยังคงชิลอยู่ <laughs> ชิลมากเลยเฮ้ยมึงมีช่วยมีแบบตัวบินอะไรมาหน่อยได้ไหมเฮียทำให้แบบเกมมันมีความลุ้นความตื่นเต้นอะไรเงี้ยตอนนี้มันไม่ตื่นเต้นอะไรเลยอ่ะมันแบบมันง่ายเกินไปนะครับผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันน่าจะมีอะไรได้ตื่นเต้นกว่านี้นี่ฮะเดี๋ยวผมกด emote โชว์เลยดิมี emote อะไรบ้างวะ emote เอ้าไม่มีอะว่าคลิปนี้แม่งเล่นด่านเดียวไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันง่ายเหี้ยมันชิลมากพอกูวางตัวดีๆปุ๊บเหี้ยมันชิลเลยอะผมว่าน่าจะต้องเล่นสัก2เกมอะอย่างน้อยนะครับผมก็เกมนี้อาจจะมีการตัดข้ามไปเยอะหน่อยนะครับผมเพื่อให้เวลาคลิปมันเหมาะเจาะเนาะน้องๆก็คงไม่อยากมาดูไอ้ตัวโง่ๆที่มันเดินผ่านแค่แบบยังไม่ถึงโค้งแรกก็ตายกันหมดแล้วแบบเนี้ยนะฮะหรือมันกำลังจะสนุกวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าตังค์ผมแม่งเยอะมากนะผมยังชิลอยู่วะผมรออัปเกรดโตะตัวนี้ผมเลยแล้วกันคือตอนนี้เนี่ยกูก็แบบว่าแข่งกับเวลากล้องนะครับซึ่งวันนี้ผมชาร์จกล้องมาแบตค่อนข้างเต็มแล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหากล้องแบตหมดนะครับผมอันนี้กูใส่นารูโตะไปเลยมาแล้วหนึ่งหางหนึ่งหางจัดไปผมประท้วงฮะผมประท้วงผมร้องเรียนนะครับขอให้เกมนี้มี skip wave ทีละสัก10 wave ได้ไหมแบบกดปุ๊บไป wave ท้ายเลยอะไรเงี้ยได้ไหมแต่กูว่าถ้ามัน skip ไปทีเดียว wave ท้ายเนี่ยกูก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยพูดเหมือนมันจะมีจริงอะฮะมันไม่มีนะครับผมนะครับตอนนี้เราก็รออัปเกรดนารูโตะตัวนี้ต่อเลยแล้วกันคือมอนมันยังไม่ถึงโค้งแรกเลยฮะมันก็ตายกันหมดแล้วนะฮะโอ้นะครับผมมันน่าจะเอาไว้สำหรับคนที่แบบยังมีแค่2ช่อง3ช่องอยู่อะไรแบบเนี้ยนะครับผมคือยังมีตัวไม่เยอะนะฮะมันก็เล่นผ่านได้นะแต่ตอนนี้เนี่ยผมไปเล่นมาจนมันมีหลายตัวแล้วไงมันก็เลยอาจจะดูง่ายไปหน่อยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็เลยต้องเล่นเป็น2เกมเลยนะฮะเพราะว่ามันจะได้มีความแบบตื่นเต้นในคลิปเราบ้างนะครับผมหรือว่าด่านหน้ามันก็ยังง่ายอยู่วะนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะคือไอ้ที่ผมไปเล่นฟาร์มเวลมาเนี่ยนะครับผมไปเล่นในโหมด infinite หมดเลยนะครับผมบางเกมก็แม่งมีคนวิ่งเข้ามาแจมกูเฉยนะฮะแล้วแม่งโอ้โห damage ยิงทีเป็นพันนะไอ้เหี้ยกูแบบโอ้กูนั่งดูดเวลเพลินเลยทีนี้มันแย่ง damage กูไปหมดเลยนะฮะบางทีนะครับผมซึ่งเฮ้ยตัว powerful มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาติดต่อกันเยอะอยู่แต่ผมว่ายังคงชิลไง หรือว่ากูไม่ควรอัดคลิปโหมด story ไว้อะกูรู้สึกมันน่าเบื่อเราอาจจะอัดคลิปโหมด story ตอนนี้มันยากแล้วก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันครับผมแต่เราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าเกมนี้น้องๆชอบกันเยอะนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมมหาชนอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งตังตอนนี้มี 2,000 นะครับผมโมพูดเพลินนะผมน้องๆบางคนเขาก็เข้ามาเพื่อที่จะมาดูฝีไม้ลายปากกูนะครับผมว่าเฮ้ยมึงมันคนบ้าอะไรแม่งปากดีได้ขนาดนี้วะอยากจะเจอจังเลยอยากจะช้อนอย่ามาช้อนผมเลยนะผมกลัวนะครับผมคนติ่มๆจริงๆนะผมเป็นคนไม่ค่อยผมเป็นคนขี้กลัวนะครับผมเป็นคนไม่สู้คนนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยด่านหน้าเราเรียกว่าอัปเกรดแทบจะเต็มกันหมดแล้วนะครับผมก็น่าจะชิลเลยนะตอนนี้นี่คือ wave 12 แล้วอ่ะไม่ผ่านโค้งแรกกันเลยพวกท่านเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรกันเนี่ยนะผมโอ้โหนะฮะจังหวะนี้อ่ะกูอัพไปเฮียแม่งคือตอนนี้อัพแทบจะตันแล้วอ่ะไอเชื่อไหมไอเฮียถ้ากูไม่อัปเกรดอะไรตอนเนี้ย ยัน wave 15กูว่าก็ผ่านได้มาเพื่อนๆลองมะแต่จริงกูว่ามันก็ไม่ค่อยน่าลองเท่าไหร่นะ <laughs> เฮียถ้าสมมติไม่ผ่านขึ้นมานี่มึงเสียเวลาเลยนะลิกนะเนี่ยผมเดี๋ยวผมอัพโตตัวนี้อีก 1,800 ให้อีก 1,800 เฮ้ยมันเริ่มมาถึงโค้งแรกกันแล้วนะเฮ้ยใน wave ที่14นะมอนด่านนี้นี่มีวิวัฒนาการว่ะโอ้ยเรียกได้ว่านะครับผมเป็นการวิวัฒนาการที่มีนัยสำคัญนะครับผมตอนนี้โอ้ยโตกูมาแล้วหนึ่งหางเพียบเลยมาดิเก๋าไม่เก๋าในกระเป๋ามีปืนครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวให้เฮียแดกน้ำก่อน เฮ้ยกูรู้สึกว่ามันผ่านโค้งแรกกันมาแล้วนะเว้ยไอ้ลิกไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยว skip wave skip พ่อมึงสิเฮ้ย ลงลิ้นนี่คือเพลินพลันพันกันหมดแล้วนะครับผมโอ้แม่งกูเกือบไม่ทันแดกน้ำทีเกือบตึงนะเมื่อกี้นะครับผมโอเคตอนนี้เฮ้ย มีความตื่นเต้นใน wave สุดท้ายนี่แหละไอ้ห่านะครับผมโอเคเดี๋ยวผมอัปเกรดนารูโตะผมเลยแล้วกัน2ตัวเนี่ยนะครับมันจะได้ damage แรงขึ้นนะครับผมโอเคอัพล็อกลีไปด้วยเลยนะฮะ มาว่ะเรียกได้ว่ามีความตื่นเต้นตัว powerful มันผ่านด่านเรามาค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องวางตัวเล็กๆนะครับผมไว้นะครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างแย่งเวลากันเฮ้ยผมว่าเอาเรื่องอยู่เนี่ยเฮ้ยเฮียตึงนะลิกตึงอยู่เดี๋ยวเอาเนาโตะมาไว้นี่ก่อนนะครับผมโอ้ โหเด็กมันมาไกลนะฮะเฮ้ยเฮียลิกว่าไม่สนุกแล้วไอสัตว์ลิกเดี๋ยวไอ้เฮียเอาโงกุลมาไว้ตรงนี้สักตัวหนึ่งดิเฮ้ยเฮียนี่มันผ่านไปแล้วไอ้เฮียมันผ่านมาแล้วไอ้สัตว์ชิบหายแล้วเดี๋ยวผมโงกุลยิงมันโงกุลอ้าวเวรกรรมแล้วฮะจุดๆนี้นะผมไอเด็กกระโปรงนี่มันผ่านมาว่ะเดี๋ยวผมรีบขายเลยไอ้เฮียโตะมึงทำงานดีๆเอาวางตรงนี้เลยโตะกะล็อกลีไอ้เฮียนี่เฮ้ยไอ้เชี่ยเลือดแม่งเยอะจัดยัดโดโคล่ามาร์ไอ้ห่าเดี๋ยวกูขาย ไอ้เหี้ยบ้านกู ไม่ไอ้เหี้ยอย่างน้อย damage โดนเบาๆหน่อยมึงอย่าแพ้นะเว้ยไม่เอาทีเดียวแพ้นะบักเข้าหาโอ้ยเลือดยังเหลือ23นะฮะโอเคยังโอเคอยู่ไอ้เหี้ยแม่งกูโลกจริงไอ้เหี้ย แม่ง mini boss มาเนี่ยผมซึ่ง mini boss ตัวนี้เลือดไม่รู้เยอะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าผมวางกิกกี้ผมเลยแล้วอ้าวจบแล้ว เชี่ยไอ้สัตว์เกือบแพ้มึงดูเลือดบ้านกูดีแม่งเหลือ23เฮียโอ้ยตึงอยู่นะเฮ้ยโอ้ยมีอะไรให้มันลุ้นในโค้งสุดท้ายจริงๆฮะด่านนี้ โอเคนะฮะก็ผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะแต่ว่าอย่างที่สัญญากันไว้นะครับคลิป2เนี่ยเราจะเล่นสัก2เกมแล้วกันนะโอเคครับผม beginner ไปนะฮะด่าน3มาแล้วมันต่างกับด่าน2ไงวะไอตัวนี้นี่คือ mini boss ด่านแล้วอันนี้คือด่านนี้นะครับผมโอเคไปแล้วฮะลุยแล้วผมด่าน3ฮะ let's go แน่นอนนะฮะตัวแรกนะครับผมนารูโตะของเรานะฮะวางไว้แล้วก็อัปเกรดไปเลยโห20วิเย็ดเครอไปดิเอาละฮะศัตรูก็มันจะมาแล้วนะครับผมดูซิว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะไอปลาหมึก เหมือนเดิมนะครับผมก็โดนพี่โตกูเก็บไปแบบง่ายๆนะครับผมเนี่ยตีทีสองทีแตกนะครับผมเพราะไอ้ตัวโตตัวนี้เนี่ยนะครับผมคือ cooldown ในการตีแต่ละครั้งมันค่อนข้างเร็วมากนะครับผม2วิเท่านั้นเองนะครับผมล็อกลีนี่เหมือนจะเยอะกว่าด้วยนะโอเคฮะเราเล่น step เดิมเลยไหมไอ้เหี้ยผมไม่อยากเล่น step เดิมไอ้เหี้ยอย่างน้อยอะกูคละเนี่ยสลับฟันปลาหน่อยเหี้ยอะกูวางล็อกลีไว้อะล็อกลี cooldown อยู่ที่4วิแต่ damage น่าจะเยอะกว่าไหมนะฮะไม่เยอะกว่านะฮะเดี๋ยวกูวางโกคูก่อนเลยเผื่อมีตัวบินโผล่มาไอ้เหี้ยตัวบินโผล่มานี่เป็นอะไรที่แม่งว้าวซ่ากูมากเลยเราจะไขว้กันนะครับผมให้ map มันดูไม่น่าเบื่อนิดนึงเฮียมึงวางเหมือนเดิมทุกรอบเดี๋ยวมันก็จะน่าเบื่อวางตรงนี้4ใช่ป่ะแล้วเราก็เดี๋ยวเราวางประตูด่าน2เลยแล้วกันนะครับผมคือแบบไอ้เฮียมันไม่พ้นโค้งแรกมันดูมันไม่สนุกอ่ะนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยมีหลายชั้นหลายขั้นหลายตอนหน่อยนึงก็เพราะผมว่าตัวผมเนี่ยไม่น่าจะวางได้ครบหรอกนะครับมันน่าจะตันอยู่ที่ประมาณ8ตัวป่ะ7ตัว8ตัวประมาณเนี้ยนะครับผมคือไอ้รอบแล้วเนี่ยเราวางตรงนี้6ตัวคือโอ้โหมอนกว่าจะผ่านมาได้นี่คือแม่งก็เอ้ยเย้อัปเกรดไอสัตว์ลิกลืมเฉยเลยอัปเกรดตัวนี้อัพไอ้ที่นี่ได้ไหมโอเคอัพได้นะครับผมกูอัพนะครับผมโอเคโหเกือบแล้วมึงมาพูดเพลินมาจ้อประตูด่านแรกของเราเนี่ยน่าจะไม่มีอะไรเป็นห่วงมากเดี๋ยวเราอัปเกรดให้ครบเลยแล้วกันนะครับผมอัพล็อกลีไปอัพล็อกลีไปโอเคเดี๋ยวเราจะมาให้ความสำคัญกับประตูด่าน2เราแล้วนะฮะคือก็ไม่เชิงว่าให้ความสำคัญหรอกก็แค่วางตัวไว้เฉยๆนั่นแหละนะครับเผื่อมันมีมอนเล็ดลอดมาได้นะโอเคเดี๋ยวผมวางโตะเลยเอาวางไว้อย่างนี้แล้วกันนะโอเควางไว้อย่างนี้2ตัวป้าบเข้าให้ แล้วเราวางล็อกลีไว้ประมาณนี้ไหมประมาณนี้น่าจะได้เอ้ยหรือเราอย่างนี้วางให้มันแบบว่ากระจายกระจายกันนะเฮียมันจะได้แบบ skill มันทั่วถึงนะฮะเรียกได้ว่ามั่วแต่ทั่วถึงนะครับผมโอเค powerful มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งไม่น่าจะยากมั้งชิวเดี๋ยวผมตัวนี้ไว้ตรงนี้นะครับผมป้าบโอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มอัปเกรดกันเลยดีกว่านะฮะเอ้ยยังดีกว่าเดี๋ยวผมใส่ตัวแรงไว้สัก2ตัวจริงๆควรจะเพิ่มอีกสักตัวนึงด้วยไอ้ตัวนี้ damage มันแรงมากนะเนี่ยอุ้ยแต่ว่ามัน damage พอๆกันเลยนะแต่ไอ้ตัวนี้เนี่ย cooldown มันน้อยกว่ามากเลยนะครับผม3วิเท่านั้นเองนะผมซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะวางไว้อีกสักตัวหนึ่งนะครับผมวางอีกสักตัวหนึ่งปั๊บอ้าววางไม่ได้เฮ้ยมันพื้นที่ไม่พอแล้ววะปั๊บนี่ไงโอเควางได้นะครับผมลุยเลยคราวนี้แหละนะฮะเราจะมุ่งมั่นกับการอัปเกรดตัวละครแล้วแหละนะครับผมให้ตัวเรามันเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัว powerful มันโผล่มาเรื่อยๆเดี๋ยวแม่งจะเคลียร์ไม่หมดเอานะนะครับผมใครมีเทคนิคอะไรในการเล่นในการวางตัวอะไรเงี้ยสามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะครับผมจะได้แบบว่าเอาไปใช้ในเกมอื่นๆเนาะอัพเป็นตัวนารูโตะก่อนดีกว่าผมชอบนารูโตะผมอัพนารูโตะไปเลย skip ไปเลยมาร็อกลี่อัปเกรดโอ้ย powerful มาแล้วนะครับผมเฮ้ยยังชิวยังชิวอยู่เดี๋ยวเรารออัปเกรดแถวหน้าให้มันเป็นเลเวล2ให้หมดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดแถวหลังแล้วนะฮะอย่างน้อยให้มอนมาได้สัญจรหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมันจะอึดอัดกันเปล่าๆนะมาเพื่อนเหลือนายตัวเดียวแล้วล็อกลีนายเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วตอนนี้มา skip wave นะครับผมเหลืออีกกี่บาทวะน่ะประมาณโอเคได้แล้วจัดไปนะเอ้ยเฮียด่านนี้มันจะมีตัวบินป่าวะผมว่าไม่มีแล้วว่ะเฮียแม่งเหลือแค่5 wave เองอะโอ้นะครับผมซึ่งผมว่าตอนนี้เรามาสนใจตรงนี้ดีกว่านะฮะเราไม่ต้องไปสนใจไอ้ตัวแรงหรอกนะครับเพราะว่าตัวแรงเรามีตั้ง3ตัวนะผมว่ามันยังชิวว่ะ นะครับผมอ่ะผมอยากไปด่านนารูโตะแย่แล้วอ่ะเอาจริงๆเลยนะกูอยากไปมากเลยคือนี่มันด่านดราก้อนบอลน่ะผมไม่ได้ชอบดราก้อนบอลน่ะโอ้นะครับผมอยากไปด่านนารูโตะแล้ว Skip wave ไปนะครับผมโอเคอัปเกรดล็อกลีตรงนี้เวลนี้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่ตัวข้างหน้าใส่ตัว rank เราบ้างดีกว่าอัปเกรดตัวนี้ไปเหลือตัวนี้ตัวเดียวฮะเราจะค่อยๆไล่ไปทีละ step แล้วกันตอนนี้คือข้างหน้าเรามันค่อนข้างเก่งแล้วนะครับผมเราไม่ต้องเป็นห่วงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปสนใจตรงอื่นกันบ้างเดี๋ยวเผื่อมีไอ้ตัวเก่งๆมาหลุดมาไงเหี้ยเดี๋ยวจะตึงเอาไปว่ะไปว่ะมาว่ะมาว่ะเดี๋ยวผมวางนารุโตะอีกสัก2ตัวแล้วกันนะครับผมตรงนี้ฮะได้อยู่นะโอเค wave 11แล้วฮะผมว่ารอบนี้ไม่น่าจะมีตัวเล็ดลอดเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วแล้วผมรู้สึกว่ามันคือความผิดพลาดของผมเองเนี่ยผมที่ผมปล่อยปละละเลยนะครับผมละหลวมก็คือตอนนี้ยังไม่มีมอนตัวไหนได้สัมผัสแถวหลังผมเลย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งคือเหมือนเดิมเลยนะแต่ผมว่าเดี๋ยวไอ้ wave ท้ายเนี่ยนะฮะประมาณ wave 2 wave ท้ายเนี่ยนะครับน่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราแน่นอนเนี่ยผมเดี๋ยวผมอัปเกรดตัว rank ผมด้วยนี่โอ้โหอัพทีจนเลยนะเนี่ยนะครับผมอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึงตังมาตังมาเอ้ยโอ้โหพอดีเป๊ะมาว่ะสวยสวยสวยเอ้ยเฮ้ยมอนเขาเริ่มถึงไอ้นี่แล้วนะเขาเริ่มถึงโค้งแรกกันแล้วนะเว้ยแปลว่ามอนเขาใช้ได้เดี๋ยวกูแดกน้ำก่อน ตังมีอยู่1,300นะฮะตอนนี้ผมว่าเรามาเริ่ม up level ต่อไปของแถวที่2เราได้เลยนะครับผมเพราะว่าเผื่อมอนหลุดมานะฮะแถว2เราจะได้จัดการโดยที่ไม่มีข้อกังขาซึ่งเรียกว่ามันก็ต้องใช้ตังค์เยอะพอสมควรนะตอนนี้เวล13แล้วด้วยเฮ้ยหรือว่ารอบนี้เราจะทำได้ดีกว่ารอบแล้ววะแต่ผมก็วางตัวคล้ายๆกับรอบแล้วเลยนะเว้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรดีกว่าในรอบแล้ววางดีกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ารอบแล้วแถวหน้าเราวาง6ตัวนะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเราก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้แม่งเพิ่ง wave 13เองมาเดี๋ยวเราอัพโงกุลแล้วด้วยดีกว่านะฮะอัพทีหนึ่ง600อุ้ยอัพอีกทีหนึ่ง800เหรอเฮ้ยได้เฮ้ยตังผมว่าตังผมได้ว่ะไปเลยผมจำได้ว่าอัพตันมันจะมีแบบเอฟเฟกต์ของมันอ่ะซึ่งแม่งเท่มากนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมมันเริ่มที่จะแบบว่ามาได้แล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมอัพ กูอัพตัวนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยอัพตัวนี้ปั๊บโอเคเอาละฮะตอนนี้ wave สุดท้ายมาแล้วนะครับผมดูกันสิว่าเราจะผ่านไปได้ไหมฮะตัวที่เราอุตส่าห์วางมาทั้งหมดนะฮะมันจะสำเร็จผลกันก็ไอ้ตรงนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวผมอัพตัว range ผมด้วยนะฮะ มาดูกันฮะจุดนี้ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นมากนะครับผมเพราะตอนนี้เราอยู่ wave สุดท้ายแล้วนะฮะคือถ้าแพ้ปิดคลิปนี่ไม่ตลกนะฮะไม่สวยนะครับผมกูจะหัวร้อนมากๆเลยเนี่ยผมน้องๆบางคนก็กำลังแช่งกูอยู่บอกเฮ้ยมึงแพ้มึงแพ้มึงแพ้เนี่ยเป็นเนี่ยน้องๆไม่รักผมน้องๆรังแกผมครับ อย่าแช่งผมแพ้สิครับให้กูชนะเถอะนะครับผมที่ผายด่านง่ายแค่นี้ถ้ากูแพ้ก็ไม่ไหวแล้วนะครับผมโอเคฮะตอนนี้น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าฮะอ้าวยังฮะยังมาเรื่อยๆอยู่ยังมาเรื่อยๆอยู่โอเคเดี๋ยวตอนนี้ตัวข้างหลังผมว่าเราแข็งแรงพอสมควรแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่แถวหน้าเราต่อดีกว่านะครับผมโอ้ตีไปฮะโอ้ยตัวเขียวนี่ก็ถึกอยู่มั้งเนี่ยโอ้เลือดโอ้เย็ดเคเลือด400นะฮะอันนี้มันไม่ใช่เขียวธรรมดาด้วยนะฮะมันเป็นเขียวเทพเขียวเทพว้าวซ่า นะครับผมเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยผมว่าชิวว่ะเฮ้ยเนี่ยดูดิมันไม่ผ่านมาเลยฮะมันไม่ถึงโค้ง2ด้วยซ้ำฮะเนี่ยไอตัวนารูโตะแถว2เราก็เริ่มมีการปาดาวกระจายว่ะเรียกว่ามีการทำงานนะครับผมตอนนี้เรามีตังค์ 1,000 นะฮะซึ่งอุ้ย mini boss มาเฮียโอ้ยมึงมาโอ้โหเลือด 2,000 ในสัตว์เฮ้ยผมว่ามันมาว่ะซึ่งผมว่าเลือด 2,000 เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ว่ะมึงมาโฟกัสแถวหลังมึงด้วยนะฮะมีตัวไหนกูอัพได้บ้างวะมีตัวไหนกูอัพได้บ้างตัวนี้ range ยิงได้ไกลอยู่ฮะอัพไปเลยครับผม900ฮะจังหวะนี้ mini boss ผมไม่น่ารอดครับ เป็นการผ่านที่ลึกๆแล้วผมก็ไม่ได้ภูมิใจเลยนะครับเพราะผมรู้ว่าน้องๆก็คงพูดในใจแบบ ถ้ามึงไม่ผ่านเนี่ยมึงเลิกอัดคลิปเถอะนะมันผ่านง่ายง่ายแล้วดูตัวมึงเนี่ยไอสัตว์คือบางคนเขามาเล่นด่านนี้โดยที่เขามีตัวแค่2ตัว3ตัวเท่านั้นเอง นะครับผมโอเคฮะก็จบกันไปนะครับผมสำหรับด่าน3นะฮะก็หวังว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะเล่นด่าน4ด่าน5กันต่อไปนะครับผมหรือว่าเราอาจจะมี infinite มาคั่นบ้างเพื่อให้น้องๆเห็นด่านสูงๆที่ผมไปได้นะครับผมแน่นอนแหละมันไม่เท่าพวกมึงหรอกกูรู้พวกมึงเก่งนะครับผมแต่ว่ากูเล่นได้เท่านี้นะครับกูก็ภูมิใจนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเหมือนจะสำเร็จ quest นะครับกดไปตอนนี้เรามีเพชร135ว่ะเยดโดแบบนี้เนี่ยเราน่าจะต้องเปิดตัวกันหน่อยหรือเปล่า ไม่